อ่า
ใบ วงเดือน 7 นิ้ว 40 ฟัน ในท้องตลาดทั่วไป ยี่ห้อ อันนี้ของ มงกุฎ crown
อ๋ออันนี้ที่ช่างใช้ใช่ไหมครับ
อันนี้ที่ช่างใช้ทั่วไปครับ
อืม
มีขายทั่วไปตามท้องตลาด นี่ดูคุณภาพของ เนื้อเหล็กอะไรพวกนี้ก็ ดูจากภายนอกก็น่าจะคล้ายๆเหมือนกัน ว่าฟันก็ไม่เหมือนกันละ ของทั่วไปฟันจะ มี เรียกว่า ไม่หนาเท่ากับของ มงกุฎ นะครับ ตัวนี้ฟันจะมีความหนามากกว่า ความคม หนามากกว่าการสึกหรอการใช้งานมันก็จะ ยาวนานกว่า ความคมมีมากกว่า มุมองศาของฟันก็จะต่างกัน สังเกตง่ายๆ เทียบใกล้ๆ เดี๋ยวลองไปตัดกันดู อันนี้ก็จะเป็น ใบเลื่อยวงเดือน 7 นิ้ว 40 ฟัน ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ใบเลื่อยทั่วไป จะตัดไม้นี่ไม้ ทั่วไปช่างเรียกไม้อะไร
ไม้หน้าสาม
ไม้หน้าสาม ให้ดูว่า ใบเลื่อย ตัดไม้เป็นยังไงบ้าง
อ่ะเดี๋ยวนะ ก็นิ่มเหมือนกันเลย ใช้ได้เลย
มาลงนี่
หืม
ผมขอตัด
ตัดเลย
อืม
เดี๋ยวปรับไอ้นี่ก่อน
มีความ ของคือ
ปรับขึ้นอีกอะ
ใบมีด
เออ
ของใหม่ ความคมอะไรก็จะใกล้ๆเคียงกัน อีกครั้งนึงครับ
ใกล้เคียงกันเลย ไม่มี
อะไรนะช่างตะเสี้ยน
เสี้ยนเป็นเสี้ยนไม้
เป็นเสี้ยนไม้อะไรพวกนี้
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
นี่เป็นลักษณะ
อย่างเงี้ย จะแตกออก ยิ่งแผ่นเล็กๆยิ่งแผ่นบางๆจะยิ่งสังเกตง่าย แต่มันจะแตกพวกนี้จะแตกออกแล้วเวลา
อ๋อ
ถ้าทำงานเฟอร์นิเจอร์
ต้องละเอียด เดี๋ยวจะลองของ crown เป็น7 นิ้ว40 ฟัน ใบตัดไม้ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบ ช่างเปลี่ยนเลยครับ นี่มันฟันละเอียดเหรอ
ละเอียด
อ่า
อันนี้เป็นใบของ crown ใบมงกุฎนะครับตัว7 นิ้ว40 ฟัน ใบใหม่เลย เดี๋ยวจะลองตัดดูว่า ให้ช่าง ดูว่าความคม ตัดมันเป็นยังไงบ้างแตกต่างกับใบที่เคยใช้อยู่ยังไงบ้าง
Mazulu, Ipel.
มาเดี๋ยวเปิดนี้เอานะ เริ่ม ใบเก่ากับใบใหม่
นี่มันน้อยกว่าไม่ค่อยมี
เส้นจะดูว่า
ขี้เลื่อย
ที่เลื่อยจะออกมาเหมือนกับว่าน้อยกว่า ไปเมื่อกี้แล้วก็เอา
มาดูเนื้องานกัน
ดู การตัดออก ที่
ไม่มีรอยแตก ของไม้
น้อยมากไม่มีเลยดีกว่าที่ว่าเป็น รอยแตกของไม้ เป็นเพราะว่า ความคมด้วย
ลองไม้หน้าสามดู
เรียบ
ลองไม้หนาดู
ต่อไปเป็นไม้
ไม้หนาไม้หนา
นี่จะไม่มีรอยไหม้เลย อันแรกที่เราตัดจะเป็นรอยไหม้สีดำอันนี้จะ ดูว่าความคมความเนียนของ เนื้องานจะ
อืม
ดีกว่า
เอามาเทียบอย่างที่ตัด
งานที่ตัดครั้งแรก
ซ้ายมือ
ซ้ายมือนี่
เลื่อยมงกุฎ
เรื่องมงกุฎอันนี้ของ
ขวามือ
ทั่วไปที่ช่างใช้
ของทั่วไปที่ช่างใช้อยู่เดิม
คือดูการตัดแล้วมันเร็วกว่าแล้วก็เนื้องานออกมาได้เนียนกว่า ฮะ โอเคครับผม
ก็คือว่าหลักๆก็คือว่า ความคม ทำให้ ไม้ที่ตัด ไม่มีเสี้ยนไม่มีอะไรตัดได้เรียบ